เรื่องชายแก่บ้าตัณหา สายลมหนาวพัดเอื่อยๆผ่านใบไม้ร่วงหล่นในสวนหลังบ้าน ใบไม้เหล่านั้นสีเหลืองอร่าม บางใบแดงก่ำร่วงหล่นลงมาตามแรงลม กองรวมกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เหมือนกับกองเพลิงสีแดงทองที่ดับลงแล้ว แสงอาทิตย์อ่อนๆในยามเช้า สาดส่องลงบนใบหน้าเหี่ยวย่นของชายชรา ผู้มีนามว่า บุญมี บุญมีนั่งอยู่บนศาลาไม้หลังเล็ก ในสวนหลังบ้าน ศาลาไม้หลังนี้เป็นที่ที่เขาชอบนั่งพักผ่อน มองดูใบไม้ร่วง และดื่มน้ำชา ใบหน้าของบุญมีเต็มไปด้วยริ้วรอยของวัยชรา แต่ดวงตานั้นยังคงประกายด้วยความโลภและความปรารถนา บุญมีเป็นชายชราผู้ร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมากมาย เขาได้สร้างฐานะจากการค้าขายจนกลายเป็นพ่อค้าใหญ่ในเมือง มีบ้านหลังใหญ่โต หรูหราเต็มไปด้วยของมีค่า สะท้อนความร่ำรวยของบุญมี บุญมีมีภรรยา คู่ชีวิตที่ซื่อสัตย์ ชื่อว่าบุญล้อม บุญล้อมเป็นผู้หญิงใจดี อ่อนหวานและซื่อสัตย์ เธอคอยดูแลบุญมีและบ้านเรือนอย่างดีมาตลอด ชีวิตบุญมีและบุญล้อมมีลูกๆด้วยกันสามคน สองชาย หญิงหนึ่ง ลูกๆของพวกเขาเติบโตเป็นหนุ่มสาวที่ดี และมีอนาคตสดใส ชีวิตของบุญมีดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ มีภรรยาที่รัก ลูกๆที่ดี และทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ความโลภมักมากในกามารมณ์ กลับเป็นบ่วงรัดแน่น ไม่ยอมปล่อยให้เขาได้สงบสุข บุญมีเป็นคนที่มักมากในกาม แม้ว่าเขาจะมีภรรยาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่พอใจ เขามักจะแอบไปมีสัมพันธ์กับหญิงสาวอื่นๆหลายครั้ง แต่ความลับของเขาก็ถูกภรรยาจับได้เสมอ บุญล้อมอดทนกับพฤติกรรมของสามีมาโดยตลอด เธอหวังว่าบุญมีจะเลิกนิสัยเลวๆนี้ แต่บุญมีกลับไม่เคยทำสำนึก เขายังคงทำอย่างนี้ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า วันหนึ่งขณะบุญมีเดินผ่านตลาด สายตาของเขาไปสะดุดกับหญิงสาวสวย อายุราวลูกสาว เธอเดินอยู่ท่ามกลางฝูงชน เรือนผมดำขลับ รวบไว้เป็นมวยสูง ใบหน้าเรียวสวยราวกับแกะสลัก ในตาของหญิงสาวประกายระยิบระยับ เหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน บุญมีหยุดชะงัก ราวกับถูกมนต์สะกด ความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้นในอกของเขา ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เพียงความชื่นชมในความสวยงามเท่านั้น แต่เป็นความปรารถนาอันแรงกล้าที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน บุญมีเป็นชายชราที่มีภรรยาและลูกๆแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาความสุขทางเพศ เขามักจะแอบไปมีสัมพันธ์กับหญิงสาวอื่นๆหลายครั้ง แต่ความลับของเขาก็ถูกภรรยาจับได้เสมอ แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป บุญมีรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดโดยหญิงสาวคนนี้ เขาไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลยแม้แต่นาทีเดียว บุญมีเดินตามหญิงสาวคนนั้นไปเรื่อยๆ สายตาของเขาจับจ้องไปที่เรือนร่างสูงโปร่งสง่างามของเธอ ความปรารถนาอันแรงกล้าลุกโชนขึ้นในอก เขาไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นชื่ออะไร มาจากไหน แต่เขารู้เพียงแค่ว่าเขาต้องได้เธอมาเป็นภรรยาให้จงได้ บุญมีตัดสินใจที่จะทุ่มเททุกอย่าง เพื่อให้ได้หญิงสาวมาเป็นภรรยาอีกคน เขานำเสนอทรัพย์สมบัติมากมาย ทองคำ เงินสด และที่ดินเพื่อแลกกับความรักของเธอ เขาไม่สนใจว่าเธอจะเป็นใคร มาจากไหน หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เบื้องหลังความงามนั้น เขาต้องการเพียงแค่ความสุขของตัวเอง บุญมีมั่นใจว่าทรัพย์สมบัติของเขาจะสามารถซื้อทุกอย่างได้ รวมถึงความรัก ของหญิงสาวคนนี้ด้วย เขาไม่เคยคิดว่าเงินทองจะซื้อความรักไม่ได้ ความปรารถนาในกามารมณ์ทำให้เขาตาบอด เขามองไม่เห็นถึงความอันตรายที่แฝงอยู่เบื้องหลังความงามของหญิงสาวคนนี้ บุญมีเตรียมตัวที่จะเข้าไปพูดกับหญิงสาวคนนั้น เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถชนะใจเธอได้ด้วยทรัพย์สมบัติของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าความโลภในกามารมณ์ของเขากำลังจะนำไปสู่ความทุกข์และความสูญเสียในที่สุด บุญมีนำเสนอทรัพย์สมบัติมากมาย ทองคำ เงินสด และที่ดิน เพื่อแลกกับความรักของหญิงสาว เขาชี้ไปที่บ้านหลังใหญ่โตหรูหราของเขาที่อยู่ไม่ไกลจากตลาด บ้านหลังนั้นเป็นของข้า และข้ายังมีทรัพย์สินมากมายที่รออยู่ในบ้าน หากเจ้ายอมเป็นภรรยาของข้า ข้าจะมอบทุกอย่างให้กับเจ้า บุญมีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ หญิงสาวมองไปที่บ้านหลังใหญ่โตหรูหราของบุญมี ดวงตาของเธอเป็นประกาย ด้วยความโลภที่เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ความปรารถนาในทรัพย์สมบัติครอบงำจิตใจของเธอ จนเธอลืมเลือนคำสั่งสอน ความรู้สึกของพ่อแม่ และความผิดชอบชั่วดี เธอมองเห็นเพียงแต่ความสุขและความร่ำรวยที่อยู่ตรงหน้า ข้ายอมรับข้อเสนอของท่าน หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโลภ บุญมีดีใจมาก เขาไม่รอช้าที่จะพาหญิงสาวคนนั้นกลับไปอยู่ด้วย เขาหอบเอาทรัพย์สมบัติบางส่วนไปให้พ่อแม่ของเธอเพื่อเป็นสินสอด บุญมีทิ้งภรรยาและลูกๆไว้เบื้องหลัง เขาไม่สนใจว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาต้องการเพียงแค่ความสุขของตัวเองเท่านั้น บุญมีพาหญิงสาวเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตหรูหราที่เขาจัดไว้ เขาจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุข เขามอบทรัพย์สมบัติมากมายให้เธอใช้จ่าย ความสุขของบุญมีมีเพียงชั่วคราว ทรัพย์สมบัติที่เขาเคยมีมากมาย ถูกหญิงสาวผู้โลภใช้จ่ายอย่างไม่บรรยะบรรยังจนหมดสิ้น เธอมัวแต่ปรนเปรอตัวเองด้วยเสื้อผ้า เครื่องประดับ และของใช้หรูหรา บุญมีมองดูทรัพย์สมบัติของเขาหายไปทีละน้อย ความรู้สึกของเขาเริ่มเปลี่ยนไป จากความสุขกลายเป็นความผิดหวังและความทุกข์ใจ บุญมีผู้เคยแข็งแรงเริ่มอ่อนแอลง ร่างกายทรุดโทรมด้วยวัยชราและความผิดหวัง เส้นผมหงอกขาว ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาที่เคยสดใสกลับมัวหมอง เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าง่าย เดินไม่ไกลก็เหนื่อย หายใจหอบ ร่างกายของเขามันจะร่วงโรยลงไปทุกวัน ความผิดหวังจากการกระทำของตัวเอง กัดกินจิตใจบุญมีอย่างรุนแรง เขารู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวกลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง ความสุขที่เคยมีในชีวิตของบุญมีหายไปสิ้น เหลือเพียงความทุกข์และความเจ็บปวด เขาล้มป่วยนอนติดเตียงไม่สามารถลุกขึ้นมาทำอะไรได้เหมือนเมื่อก่อน หญิงสาวที่เคยยิ้มแย้มและคอยเอาใจบุญมี กลับเผยให้เห็นใบหน้าเย็นชา เธอไม่ต้องการดูแล บุญมีที่กำลังป่วยหนัก สายตาของเธอไม่ได้แสดงถึงความรักหรือว่าความห่วงใยใดๆ แต่กลับเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายและความรังเกียจ ทำไมท่านถึงได้ป่วยอย่างนี้เล่า น่าเบื่อ น่ารังเกียจเสียจริง หญิงสาวบ่นอุบอิบด้วยน้ำเสียงที่ไม่แยแส เธอเดินผ่านไปมาในห้องของบุญมี โดยไม่เหลียวแลเขาแม้แต่นิดเดียว บุญมีมองดูหญิงสาวคนนั้นด้วยความเจ็บปวด เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะทำกับเขาอย่างนี้ เขาทุ่มเททุกอย่างให้กับเธอ แต่เธอกลับไม่เคยเห็นค่าของเขาเลย ความเจ็บปวดของบุญมีทวีคูณขึ้น เมื่อเขานึกถึงภรรยาและลูกๆของเขาที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เขาคิดถึงความรักและความห่วงใยที่ภรรยาของเขาเคยมอบให้กับเขา แต่เขากลับเลือกที่จะทิ้งเธอไปเพียงเพราะความมักมากในกามารมณ์ของเขา เขาอยากจะขอโทษภรรยาของเขา แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เขาได้ทำร้ายจิตใจของเธออย่างรุนแรง และเขาก็ไม่รู้ว่าเธอจะให้อภัยเขาได้หรือไม่ ความทุกข์และความผิดหวังกัดกินใจของบุญมี เขารู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลง เมื่อเห็นบุญมีใกล้จะสิ้นลม หญิงสาวจึงตัดสินใจพาเขากลับไปยังบ้านหลังเก่า เธอเห็นว่าบุญมีไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว ทรัพย์สมบัติของเขาก็หมดไปสิ้น เธอไม่ต้องการดูแลเขาอีกต่อไป เธอเพียงแค่ต้องการหาสามีคนใหม่ที่ร่ำรวยกว่านี้ก็เท่านั้น หญิงสาวติดต่อกับพ่อแม่ของเธอให้มารับเธอกลับบ้าน เธอไม่รอช้าที่จะหนีบุญมีที่กำลังใกล้จะตาย เธอพาบุญมีกลับไปยังบ้านหลังเก่าที่เขาเคยอยู่กับภรรยาและลูกๆของเขา เธอทิ้งเขาไว้บนเตียงในห้องนอนที่เขาคุ้นเคย บุญมีนอนอยู่บนเตียง ร่างกายของเขาอ่อนแอมาก เขาไม่สามารถพูดหรือขยับตัวได้ เขาเพียงแต่มองดูหญิงสาวที่กำลังจะจากไปด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวเดินออกจากห้องไปโดยไม่เหลียวแลเขาแม้แต่นิดเดียว เธอขึ้นรถม้าและจากไปอย่างรวดเร็ว บุญล้อม ภรรยาเก่าของบุญมี เธอได้ยินข่าวว่าสามีของเธอป่วยหนักและถูกพากลับมาที่บ้าน เธอรีบรุดไปดูแลบุญมีทันที ถึงแม้ว่าบุญล้อมจะเจ็บปวดใจที่บุญมีได้ทำร้ายเธอและลูกๆมาตลอด แต่เธอไม่เคยทิ้งบุญมี เธอคอยดูแลและพยาบาลบุญมีอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เธอเช็ดตัวให้เขา ป้อนข้าว ป้อนยา และนั่งเฝ้าเขาอยู่ไม่ห่าง บุญล้อมไม่เคยตำหนิบุญมีแม้แต่คำเดียว เธอเพียงแต่คอยดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ บุญมีนอนน้ำตาไหลมองดูภรรยาเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ เขารู้ว่าเขาได้ทำผิดพลาดมากมาย เขาอยากจะขอโทษเธอ แต่เขาไม่สามารถพูดได้ เขาเพียงแต่หวังว่าให้เธอให้อภัยเขา บุญล้อมคอยดูแลบุญมี จนกระทั่งบุญมี เขาสิ้นใจ เธอทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้จากไปอย่างสงบ หลังจากที่บุญมีเสียชีวิตไปแล้ว บุญล้อมก็ยังคงอยู่ดูแลลูกๆของเธออย่างดี เธอสอนให้ลูกๆเรียนรู้จากความผิดพลาดของพ่อพวกเขา ลูกๆของบุญมีต่างก็เสียใจกับการกระทำของพ่อ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความโลภและความปรารถนาอันแรงกล้าจะนำไปสู่ความทุกข์และความสูญเสีย บุญมีจากโลกนี้ไปพร้อมกับบ่วงเสน่หา ตัณหา ความมักมากในกามารมณ์ที่เขาสร้างขึ้น และบทเรียนที่เขาได้ทิ้งไว้ให้ลูกๆและคนที่เขารัก เรื่องราวของบุญมีเป็นบทเรียนที่เตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของความพอเพียง ความรักที่แท้จริง และความรับผิดชอบในชีวิต บุญมีมักมากในกามารมณ์ มัวแต่หลงใหลในรูปลักษณ์และความเยาว์วัย จนลืมเลือนภรรยาและลูกๆที่รักเขา ความโลภนำไปสู่ความทุกข์และความผิดหวังในที่สุด เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้จักการเลือกสิ่งสำคัญในชีวิต และตระหนักถึงคุณค่าของความรักและความซื่อสัตย์